ท่ามกลางข้อห่วงกังวลถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการกู้เงิน 2,000 ล้านบาทเอามาซ่อมสร้างถนนของอบจ.สงขลาเมื่อไปดูรายงานเงินสะสมของอบจ.ไปเทียบกับระเบียบของกองทุนส่งเสริมองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งถือว่าเกินสิทธิการกู้หลายเท่าตัวนะคะนั่นตามมาด้วยความกังวลค่ะว่าอาจจะทำให้ระยะยาวถ้ามีเหตุความจำเป็นฉุกเฉินน่าจะเกิดปัญหาตามขึ้นมาได้ การเตรียมกู้เงิน 2,000 ล้านบาทขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.สงขลาสำหรับใช้ซ่อมสร้างถนน 74 สายทางจากถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบของอบจ.สงขลา 209 สายขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการค่ะหลังจากได้รับความเห็นชอบจากสภาอบจ.เมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ก็ถูกคัดค้านจากประชาชนรวมถึงสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ภาค 9 รวมถึงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ภูมิภาคที่ 15 ที่เข้ามารับทราบข้อมูลในการดำเนินการเบื้องต้น ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการเตรียมรายละเอียดเพื่อยื่นกู้และยังมีชั้นการพิจารณาอีกหลายขั้นตอนเมื่อผ่านความเห็นชอบจากสภาอบจ.แล้วก็จะนำข้อสรุปทั้งหมดส่งมายังผู้ราชการจังหวัดสงขลาเพื่อพิจารณา ล่าสุดมีรายงานนะคะว่าทางอบจ.ยังไม่ได้ส่งเรื่องไปยังจังหวัดสงขลาค่ะ โดยผู้ว่าจังหวัดสงขลามอบหมายให้กับสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและเน้นย้ำให้พิจารณาข้อกฎหมายเป็นหลัก
ทางท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยก็จะดูระเบียบ ข้อกฎหมายต่างๆในเรื่องของอำนาจ ว่ามันมีอำนาจในวงเงินเท่าไหร่เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินการคลัง ส่วนของทางท้องถิ่นเขาก็จะมีการเงินการคลังของท้องถิ่น เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ1 ใน 3เรื่องที่ท้องถิ่นจะต้องบริหาร อย่างชัดเจน
การกู้เงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งในส่วนของสถาบันการเงินและกองทุนส่งเสริมกิจการองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีเงื่อนไขนะคะก็คือเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนเป็นหลัก โดยการกู้เงินครั้งนี้ในส่วนของกองทุนส่งเสริมกิจการองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีระเบียบกำหนดให้สามารถกู้ได้ไม่เกิน3เท่าของวงเงินสะสมที่มีอยู่ค่ะ แล้วก็ตรวจสอบพบว่าอบจ.สงขลามีเงินสะสมอยู่100 ล้านบาทเศษจึงกู้ได้ประมาณ400 ล้านบาทแต่ว่ายังมีต้องหักชำระหนี้เดิมอยู่ที่ประมาณ200 ล้านบาททำให้การกู้เงินในส่วนของกองทุนจำนวน 1,002 ล้านบาทถือเป็นการกู้เกินสิทธิ์ไปถึง800 ล้านบาท ส่วนการกู้เงินจากสถาบันการเงินจำนวน 1,007 ล้านบาทไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องนี้นะคะแต่ว่ามีเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนและมีการพิจารณาอีกหลายขั้นตอนเช่นเดียวกัน โดยการที่กู้เงินเกินสิทธิ์ไปมากกว่าถูกมองว่าหากในอนาคตมีเรื่องที่เร่งด่วนกว่านี้อาจทำให้ไม่สามารถใช้สิทธิการกู้เงินในส่วนนี้ได้อีกซึ่งจะกระทบกับการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน อย่างไรก็ตามสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 15 เตรียมสรุปข้อเสนอแนะส่งไปยังอบจ.สงขลาโดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมายวินัยการเงินการคลัง ซึ่งจากการลงพื้นที่พบว่าในบางสายทางค่ะประชาชนในพื้นที่แม้ว่าจะรู้ว่าจะมีการซ่อมถนนแต่ไม่รู้ว่าจะมีการกู้เงิน 2,000 ล้านบาท ส่วนทางอบจ.สงขลาก็จะพิจารณาเดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องการกู้เงินต่อไปหรือไม่นั้นเป็นอำนาจหน้าที่และการตัดสินใจของอบจ.สงขลาเองค่ะ